อีนั่งอูตามสบายเลยนะครับ
โอ้ได้ได้ได้
อ๋อ
มันบ่มีศาสตร์ศาสตร์ผมบ่ได้มานำศาสตร์เตในรถเพิ่น
ได้ครับ
บ่บ่ได้ซื้อไว้บ่
ตะกี้มันมีอยู่แต่ว่ามันมาปูนั่งมันก็ขาดแล้วเขาเอาทิ่มมันหมดล่ะ
อ๋อ
อ๋อครับครับ
FC มาดูครับ
FC มาดูก็เลยขาด
อ่า
โอ้ โอ้ อันนี้โอ้คนนั่งเวลากลางคืนนอนกลางเต็นท์จังซี่ก็คักเลยเนาะ
ครับ
โอ้เราก็มีเราเก็บขยะนี่เราก็สะอาดได้เนี่ย
อืมเย็น
โอ้แต่ว่าอยู่นี่นี่คักแล้วมันเย็นดี เย็นดี
งานครับ เย็นเย็นครับ เย็น เย็นอยู่แต่ว่าบางช่วงที่เย็นก็เย็นนะครับพี่โทษเด้อครับ เด้อครับโทษได้หลายครับ โทษโทษนะครับ เด้อ
บ่ได้ไปหากบหาเขียดบ่ล่ะจิ
อันนี้ครับ
บ่ได้ไปหากบหาเขียดบ่
หาตะกี้ก็หาอยู่ครับโทษเดี๋ยวนี้มันบ่ได้หามันบ่มีเบ็ดบ่มีหยังใส่นะครับ
อ๋อ
ขออนุญาตเข้าไม้หน่อยด้วยครับ
เอาได้ได้ครับ ครับ
นั่งเล่นน้ำในอันก่อนมาเย็นๆเมื่อยๆเนาะโอ้ย
นั่งรถครับนั่งรถไอ้นั่งเหรียญก้อนก็ได้ ครับจะใจฮ้อนครับ นั่งเหรียญรถ
เนาะ ใจฮ้อนเถื่อมี FC ผู้อื่นมาเด้เพิ่นสิได้อะไร
ครับ
เป็นอันนี้เพิ่น
ครับ ครับ นั่งเหรียญรถครับ
นี่ นี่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 เบิ่งเอาเลยเราบ่ได้ขี้คร้านเด้เราเฮ็ดเราเฮ็ดอยู่ผู้เดียวเลยเดี๋ยวนี้
อืม อืมอืมและประมาณนี้แหละครับเอาก็เฮ็ดจังซี่แหละครับพี่
ชีวิตเรานี่ แล้วตอนนอนนี่ก็บ่ได้คิดคำคมอิหยังในใจบ่เพอมี FC มาขอจังซี่บ่ได้คิดไว้ท่าบ่
อืมบ่ครับผม ผมก็นั่นเลยแม่นครับ
แบบสดๆเลย
ผมก็จะนั่นเลย คนใดสิขอก็มาบ่ได้มีอิหยังหลายอย่างครับ
อืม อืม
คันคนขอมาก็เตรียมไว้ก็เฮ็ดไว้
โอ้
แต่ว่าก็เขานัดกันไว้
โอ้
แต่ว่าบางแต่ส่วนมากบ่ได้เตรียมดอก
คือสดๆเลยเนาะ
ครับแม่นมีอันนั้นไปเลยนะ
อืม
ผมบ่ได้นั่นบ่ได้ยากดอกสำหรับผม
นี่ อาชีพ
อืมอืม
อาชีพบ่าวอั๋นเนี่ยมีความสุขนะอยู่ อ่า เถียงนาแล้วเอิ้นเอิ้นมาเถียงนาได้บ่
ได้ครับเนี่ยล่ะเถียงนาหลังหนึ่ง
บ่นี่ข้อยเห็นเจ้ามีบ้านอยู่เด้ว่าซั่น
เป็นกระท่อมนะเขาเอิ้นน่ะกระท่อม
บ่ว่าก่อนหน้าข้อยเห็นเจ้ามีบ้านอยู่เด้เจ้าไปกินข้าวอยู่บ้านอยู่อยู่
แม่นแต่กี้บ้านอยู่ อยู่ในบ้านน่ะ แต่ว่าบ้านหลังนั้นก็เขารื้อออกแล้ว มันไปแต่กี้ผมไปอยู่บ้านอ่าวเดะ
อ้อ
แม่นอยู่บ้านอ่าวตั่ว
เพราะว่าเจ้าจะว่าเจ้าสิขายเขาว่าเขาสิซื้อ3,000ว่าซั่น
เอออันนี้มันบ้านผมผมบ่ขาย
ก็ซื้อน้อยแท้
จักแล้วเขาสิหลอกซื้อแล้วก็หน้าผมแหละสิซื้อ
โอ้ โอ้ นี่แหละ แล้วตอนนั้นรีวิวกินข้าวอยู่หนองสาอยู่ไสล่ะใกล้บ่ที่ว่ากินเอาบรรยากาศน่ะ
อันอันไหนครับ
น้องสาที่ในอันกินข้าวน่ะนะที่กินเอาบรรยากาศตอนนั้น
คุณครับคือทางคุณครับ
ไกล
นี่ทางทางนี่
ทางไหนทางพุ่นต้องขี่รถจักรไปบ่อ๋อ
ทางหลัง ครับมัน
โอ้โอ้สังกะสีนี่ก็มีแต่หมากก้อนหินเนาะ
ครับ
มีแต่หมากก้อนหินสังกะสีนะ
อือฮึ
นี่เอาไว้หมองนี่นี่นี่สบายเวลาจับเวลาหยังเนาะ
ก็คือเด็กน้อย เด็กน้อยเขา เขาก็มาดึกไข่แหละครับ
นั่น
มันเด็กน้อยมาดึกมาหยังใส่มันก็เลยมีก้อนหิน
โอ้อันนี้กับลาบแซ่บได้นี่
อ๋อ
แม่น
ไปให้นี่
ฮะ
กับลาบแซ่บได้นี่
กินได้อยู่บ่ครับ
ได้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 
อยากให้ในอันพาไปเบิ่งข้างหลังนะเนี่ยอันนี้คือยังงามยังเป็นเป็นธรรมชาติดีอยากไปเบิ่งข้างหลังพาไปเบิ่งเลยนะ
อ๋อ ครับ ได้ครับได้
อ่านี่นะอันเราใจดีเราพาไปเบิ่งเนี่ยอะปกติมีคนมาถ่ายแล้วบ่ถ่ายนำเขาที่ย้อนเหตุผลอันไหนคือบางคนมันก็บ่ได้ถ่ายก็มี
อืม บางคนมัน หมายถึงว่าจั่งใดครับ
เวลาเขามาแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปนำจังซี่
มัน มันบ่ให้ค่าจ้างแหล้วครับ มันมีเงินหลายหลายมันบ่ให้แล้วนะ
อ๋อ
มันมาหลอกถ่ายเอาให้แล้วเราราคาถูกถูกแหล้วครับ
ถึกๆนี่เท่าไหร่
มันให้เทื่อละสามสี่ร้อยผมก็ยังบ่เอาอยู่บาง
อ๋อเอาเรตต่ำสุดเท่าไหร่
ที่จริงแล้วค่าถ่ายเนี่ยถ้าเรตต่ำต้องสามพันขึ้นไปครับ
สามพัน
แม่นครับถ้าถ่ายถ่ายลงช่องเพจเด้อครับแต่สำหรับคนมีช่องจั่งซี้นะครับ
บ่าวทองนั่นนะ อ๋อ
มีช่องคนติดตามเป็นหมื่นเป็นพันก็ช่างครับ แต่ว่าคันมีคนเบิ่งก็ผู้ช่องนั้นสร้างรายได้ได้แล้วนั่นผมก็ต้องคิดค่าตัวประมาณนั้นนะครับ
สามพัน อืม สามพัน
สามพันขั้นต่ำนะครับคันเฮ็ดออกงานอีหลีก็พู้นแหล้วหมื่นห้าพู้นแหล้ว
หมื่นห้า
โอ้หมื่นห้า
คันไปจ้างไปถ่ายพวกชุด MV หรือถ่ายมิวสิกเพลงถ่ายนั่นพู้นแหล้วครับ
โอ้ อะล็อกล็อกไปวันนี้ใส่ในอันรีวิวเลยวันนี้ตามสไตล์ในอันเนี่ย
โฆษณา ได้ได้ครับ
อ้าวเห็นแล้วบ่บ่าวทองนี่ในอันเราเนี่ยต้องสามพันเด้อเนาะต้องสามพันนะถึงจะแบบว่า มีรายได้มาถ่ายแล้วเราสินะเราเราเราเลทของเราเนี่ย
ครับ เรียกค่าตัวอยู่เดะครับ
เนาะ
แต่ว่านั่นเดะครับ มัน มันคนมันถ่ายไปมันบ่ได้ เราบ่ได้ผลประโยชน์หยัง
โอ
ครับครับ
เราก็บ่มีกำลังใจสิ
้
ไป ไป
เนาะ
เราก็คือว่าเป็นการรบกวนหนึ่งก็คือว่าเราบางทีเรากินข้าวกินน้ำเนาะ เราเฮ็ดธุระก็ต้องเสียเวลามาคุยนำเพิ่นน่ะครับ
ครับครับ
อืมจังสิอ้าว
มันกรอกเป็นหมากเลยเด้นี่
บัตรบัตรที่นี่ เอาเป็นการแสดงเด้อเอาไปสมมุติว่าข่อยมาข่อยมาเที่ยวบ้านเจ้าจังซี่นะให้พารีวิวเนาะอะบ่าวทองจับข่อยเนี่ย
ครับ
สมมุติว่าวันนี้ข่อยมาเที่ยวหาบ่าวอันเนาะอะให้มื้อนี้จะให้บ่าวอัน
อืม
พารีวิวบ้านนายอันนะว่ามีอันอิหยังมาอิหยังเนี่ยนะเอาพี่น้องครับตอนนี้บาโบอยู่ที่บ้านนายอันนะฮะบ้านหนองฮีนะฮะจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะอำเภอยางตลาดนะ ก็คือเข้ามาจากถนนนะฮะถนนนะฮะตรงจะตรงข้างปั๊มปั๊มบางจากเนาะนะครับวันนี้ก็นี่เจอตัวจริงเลยนายอันนะฮะ
อ้าวมา
สวัสดีคร
ครับครับครับสวัสดีครับ
ับอ่าสวัสดีนายอันนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้จะให้นายอันพาทัวร์บ้านนายอันตามสไตล์ของนายอันนะครับว่ามีอะไรบ้าง
อืม อา ครับผม
ก่อนอื่นให้นายอันแนะนำตัวแล้วก็ รีวิวว่ามีอะไรบ้างบ้านของเรา
นี่เรามีเท่านี้แล้วครับ อันนี้ถ่ายกี่คลิปนี่ครับนี่
อืมรวมกันเป็นคลิปเดียว
โอ้โห เอาเลยครับเอา
อ่า
โอเคเอา
อ้าวมีอะไรบ้างเริ่มเอาอันนั้นแนะนำก่อนหนึ่งมีอะไร นี่
เอาดูนะครับ ก็ประมาณที่ว่ามีกล้องวงจรปิดหน้าบ้าน
โอ
มีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งคัน
้ หนึ่งคัน
นะครับ แล้วก็มีอ่าอะไรอีกล่ะ
อะไรอีกอะมา
อู่มีอู่ให้นั่งเปเนี่ย
มาตามมา โอ้ให้นั่ง อ้าว
ครับเออ
นี่ดูดูกล้องวงจรปิดนะนี่
ครับ
นี่ตามมาดูกล้องวงจรปิด ตามมาดูด้านหลังนะครับท่านผู้ชมครับนี่
นี่ กล้องวงจรปิดนะครับ
นี่นี่นี่
นี่ก็จะเป็น
นี่ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ประมาณนี้บ้านอาจจะรกนิดนึงนะ ยังไม่ตัดหญ้าอยู่
อ๋อไม่ได้ยังไม่ตัดหญ้าเลยเหรอ
ใช่แล้วจะตัดอยู่
แต่ปกติเราตัดอยู่เนาะ
ครับผมใช่
อ่า นี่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 
อืม
นี่
ต้องเด็ดออกนิดนึงเพราะว่าทุกครั้งเด็ดออกมันขึ้นใหม่
อ๋อ เด็ดออกแล้วมันจะขึ้นใหม่
ใช่ มันเคยเด็ดออกมาแล้ว
เป็นอย่างนี้
แต่มันขึ้นใหม่ เราต้องดึงออก
อ่า
มันก็เย็นดีนะ ถ้ามีไอ้อันเนี้ยคลุม
อ่า
เย็นแต่ก็ไม่อยากให้มันแผ่มันมุดเข้าไปในบ้าน
ไว้มันก็เย็นดีนะ อ๋อ
อ๋อ
ครับครับครับ
ไม่อยากให้แผลเข้าไปในบ้านนะฮะ นี่คือในอันพารีวิวบ้านในอันนะครับ วันนี้บ่าวทองกับบ่าวโบ้นะครับ มารีวิวบ้านในอันครับท่านผู้ชมครับ นี่อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับฮะบ่าวทองจับให้หน่อยเด้ออย่าให้มันติงเด้อจับนี่นี่เฮ้มาอ๋อหญ้าขึ้นเต็มเลยเนาะมีงูบ่ในอันนี่
อะไรครับ
งูมีงูบ่
อ๋อ งูเหรอครับ
งูงู
ไม่น่ามีนะครับ
ไม่น่ามีงู
ไม่น่ามีเลยครับ
อื้อหือ
ประมาณนี้นะ
อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ประตูเนาะเวลาร้อนเปิดไหม
อะไรครับ
อันนี้เปิดไหมเวลาร้อนไม่ได้เปิดปิดตายเลย
ไม่ไม่ไม่ได้เปิดเลย ปิดเลยครับตัวนี้ปิดเลย
อ๋อ แล้วอย่างเนี้ยใครมาเขียนไว้ตรงนี้โอ้โหน่าเกลียดมากท่านผู้ชม นี่สิ่งที่ไม่ควรทำนะฮะอันนี้เราเขียนเองหรือใครเขียนเนี่ยอัน
ใช่ คนอื่นเขาเขียนเขา FC คนไหนเขามาเยี่ยม
แจ้งความหรือยัง
เคยอยู่ครับ เคยไปแจ้งอยู่นะ
อันนี้หลักฐานเลยนี่ผมไม่อยากอ่านออกสื่อเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแบบภาพอุจจาตา
นะครับ
นี่
เออ
นี่ นี่ไม่ควรเนาะเนี่ยเนาะ
ครับใช่
แล้วด้านหลังนะครับแม่ด้านด้านหลังล่ะ ที่เราไหมฮะ
เออ อันนี้ไม่ใช่ที่ผมว่าที่หน้าน้าของน้า
อ๋อ
ของน้าครับนี่นะครับ
ครับ
ของน้าผม
อ๋อก็จะมีแบบนี้นะฮะที่ของในอันเรามีความสุขกับการอยู่แบบ
อืม ใช่ ครับ
กลางกลางคืนนี้เสียงดังไหมเนี่ย
อืมกลางคืนนี้ไม่ค่อยมีเสียงดังนะก็มีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไปไม่ผ่านมานิดนึงแต่มันก็ไม่เยอะ
อ๋อ
ก็ถือว่าเงียบดีครับพี่
เดี๋ยวอันนี้คือไฮไลท์เลยครับไฮไลท์เลย
อืม
ผ้าเราซักที่ไหนครับเนี่ยอัน
ผ้าซักเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญอยู่ในอำเภอ
อ๋อ
ไปซักขนใส่รถไปไปซักอยู่ในอำเภอ ใช่
โอ้สะดวกสบายนะในอันไม่ซักเอง
ใช่ครับ ใช่
จะใช้เป็น
ใช่
เป็นหยอดเหรียญนะครับและจะมีการปรุงแต่งแล้วก็จะนอนตรงนี้แต่ละวันนะครับ
ใช่ ครับ ครับใช่
นี่แหละคือชีวิตของในอันทุกวันก็ตื่นเช้ามา
เนี่ยตรงที่นั่งเล่นนี่ตรงนี้ก็นั่งเล่นประจำเพราะมีคนมาเยี่ยมมายามก็นั่งคุย
อ๋อ อ๋อ
แต่ไม่มีอะไรครับใช้ชีวิตแบบบรรยากาศแบบเนี้ยแต่ก็เงียบดีอยู่แต่ก็ถ้ามีคนรบกวนหน่อยก็สบายนะ
มีคนรบกวนสบายคือยังไง
มัน ไม่ไม่มีคนรบกวนสบาย
โอ
แต่ถ้ามีคนมารบกวนหน่อยเฮ้ย
้
FC วัยรุ่นมาคนกลัวมา ขี่รถผ่านไปผ่านมาเนี่ยมาด่าก็ก็ไม่ค่อยสบายใจอะ
อ๋อ
บางครั้งมันก็มีคนกวนๆเนี่ยนะพวกวัยรุ่นพวกนักเรียนเนาะ
อืมแบบนั้นเอง
เด็กน้อยนักเรียนครับมัธยม ครับ
นะ
ประมาณนี้ครับการอยู่การกินไม่มีอะไรมากมาย
ประมาณนี้กันอยู่ นะ
ครับ
นี่แหละในอันนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็เราก็ได้เห็นเลยนะ วิธีการแกก็พารีวิวดูบ้านดูข้างในมีเครื่องเสียงนะ
ครับได้ ครับ
มีเครื่องเสียงมีตู้เย็นเนาะแล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งรถเก๋งจอดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ตรงนี้รถเก๋งเห็นแล้วแกเห็นแกขี่นะครับ และน้ำมันแกก็ชอบหมดน้ำมันหมด แล้วมีคนมาช่วยเหลือไหมตอนที่น้ำมันหมดเนี่ย
น้ำมันหมดแล้ว
ใช่
มันก็มันไม่มีมันก็มีคนช่วยเหลือก็ก็มีอยู่อะแต่ว่ามันก็ผมผมก็เอาเงินผมเติมเองอะแต่มันก็หยุดเขาก็ไอ้จะไงล่ะถ้าพูดนะให้คนไปซื้อน้ำมันให้อยู่นะ
โอ
เอาเงินให้เขาไปซื้อ
้
เอาเงินผมให้เขาไปซื้อให้ <laughs> ประมาณเนี้ยก็มีคนช่วยเหลืออยู่
วันนี้ข้าวก็ได้กินนะฮะในอ่านแกเอาข้าวกับน้ำมาต้อนรับอย่างดีนะครับดีใจ
ครับใช่ ครับ ครับ
แล้ววันนี้ก็เราก็จะได้กลับเดินทางไปที่กรุงเทพนะครับทำงานที่กรุงเทพวันนี้ตั้งใจมา ในอ่านนะฮะก็
ครับก็
ก็มีเท่านั้นเนี่ยเนาะขอบคุณมากสำหรับ
ครับก็ขอบคุณที่มาเล่นด้วยด้วยกัน
น้ำใจ
ขอบคุณที่มาเล่นกับผมนะครับ
อืม โอ
ขอบคุ้ณช่องนี้มากขอบคุณพี่เขามาก
โอ
ครับค้รับ
ผมก็เหมือนว่าก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็อยู่ประมาณนี้สสมกับชีวิตพออยู่พอกินนะ
ชีสพออยู่พอกิน
ก็ ขี้เหร่ก็อย่าว่ากันนะครับ
อ๋อ
มันไม่ได้สวยนะบ้านนะขี้เหร่ประมาณนี้แหละ
แล้วจะทำใหม่บ้างไหมเนี่ย
อยากทำอยู่แต่ไม่มีตังค์พี่ไม่มีคนช่วยเหลือเลย
เอาเราไปถ่ายคลิปกับช่องดังๆเงี้ยเราไม่ได้เงินมา
มันก็ได้อยู่แต่มันก็ใช้ซื้อกินไปแล้วพี่มันไม่ได้ได้อะไร
อ๋อ
เยอะแยะ
ส่วนมากเงินที่เราได้มาเนี่ยมันจะหมดไปกับอะไรบ้าง
คือ หมดไปโอ้ยมันหลายอะพี่ซื้อกินล่ะส่วนเยอะครับ ซื้อกินบ้าง เสียค่าไฟค่าน้ำค่าอะไรบ้างล่ะพี่
อ๋อแล้ว
ค่าอินเทอร์เน็ตบ้าง
แล้วส่วนที่ผมเห็นนะครับ เวลานะในอันนี้ไม่ได้ค่อยซื้อกิน FC เขาจะเลี้ยงตลอดเลยเขารัก เวลาไปตลาดนี่ก็ให้ชิมฟรีวันนั้นล่าสุดก็ไปเห็นที่กินปอเปี๊ยะ
ใช
เนี่ยเนอะอ๋อนั่งเลยนั่งเลยเขาบอกนั่งเลยนั่งเลยเขาก็ให้กินลูกชิ้นก็ให้ชิม
่ อ่า
เราดีใจไหม
ใช่ ถามว่าดีใจก็ดีใจนะเขาจะทำดีอยู่นะผมก็ไม่ได้ไปบังคับไม่ได้ไปขอเขาหรอกเขาก็เออให้กินค่ารีวิวแม่ค้าเขาก็พูดออกมาเลยนะผมไม่ได้ไปขอไม่ได้ไปข่มขู่อะไรเลย
อ๋อ
ไม่ได้ไปขอเขาตั้งใจที่จะซื้ออยู่แล้ว
ผมเห็นมีคลิปหนึ่งแล้วก็มีคนมาพูดว่า
นั่นแหละ
นายอั๋นชอบไปขอกินฟรี
ก็คือ นั่นนั่นแหละคือเขาแกล้งครับเขาแกล้งเขาจะคิดว่าในลักษณะที่ว่าเขาจะมองว่าผมไปขอกินฟรีทั้งนั้นที่จริงอ่ะไม่ได้ขอนะมันเป็นแบบไปถ่ายคลิปโฆษณา
เพราะเขาแกล้ง
ทีนี้ลูกค้าบอกไปโฆษณาให้จะให้ให้รีวิวให้จะให้ค่ากินแต่ไม่ให้เงินนะให้กินฟรี
อืม อ๋อนี่ที่มาที่มามีอย่างนี้
แค่นั้นเองเขาก็เลยดราม่ากันพูดใส่ร้ายผมอย่างนั้นนะว่าผมไปกินฟรีเออ
ตัดต่อ ตัดต่อเติมไป
ใช่ ว่าผมไปหากินฟรีเพราะงั้น
อืม ไม่จริงๆแล้วไม่ใช่
เออ ที่จริงเราไม่ได้ไปข่มขู่ไม่ได้ไปขอนะว่าเราไม่ได้พูดออกปากว่าไปไปขอกินฟรีผมไม่เคยพูดนะผมขอแบบกินฟรีๆหน่อยได้ไม่จ่ายตังค์ผมไม่เคยพูดนะผมก็จ่ายอยู่แล้วไง
นะ
หลังกล้องไปก็จ่าย <coughs> ไม่ใช่ว่าไม่จ่ายนะ
โอ้
หลังกล้องผมก็ต้องจ่ายเงินอยู่ดี
เราเบื้องหลังไม่อันจ่ายตังค์
เออ แล้วมันมันกลั่นแกล้งได้ไง
ค่ากิน
พวกนี้ผมก็งงอะผม
ทำยังไงดีกับคนกับคนประเภทนี้นะ
ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ก็
ก็เราเป็นคนดังอะก็มีคนรักมีคนเกลียดเป็นธรรมดาใช่ไหม
พูด เออใช่
ขนาดพระพุทธเจ้าก็ยังมีคนเกลียด
อ่า
เนาะ
ใช่
แล้วเราทำใจยังไงกับกับเหตุการณ์แบบนี้ที่มีคนเกลียดนอนหลับแม่งคืนนะ
โอ้ยแล้วก็นอนบางครั้งก็หลับบ้างไม่ค่อยหลับบ้างกว่าจะหลับก็ตีหนึ่งตีสองตีสามบ้างอะไร
ทำอะไรกับกับก่อนนอน
ไม่ได้ทำอะไรเยอะพี่มันคิดกังวลเนี่ยนะครับ คิดกลัวนั่นกลัวนี่กลัวคนมาฆ่ามาแกล้งบ้างเลย
โอ้ยมันมีด้วยเหรอคนมาฆ่าในนั้น
เออกลัวคนมาฆ่ากลัวคนมากลั่นแกล้งมาดึกนั่นดึกนี่สลังคาบ้านเป็นงั้นนะกลัวคิดกังวลบ้าง
โอ้อ้าวท่านท่านผู้ชมท่านใดที่คลิปดูคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ อย่าทำนะฮะอย่าทำในสิ่งที่ไม่ดีนะเราไปแจ้งความไว้เลยนะฮะ
อืม ใช่ อืม
นะที่ยางตลาดนะฮะ
อืม
ก็เป็นเรื่องราวที่
เคยแจ้งความแล้ว เคยแล้วแจ้งความแต่ตำรวจเขาก็มาก็ไม่ทันมันมันขี่รถไปก่อน้
โอ
ไอ้พวกที่มาดึกค้อนใส่หลังคานี่
เสียดาย อืมไป ก็จะรบกวนในอ่านเพียงเท่านี้กันแล้วกันเนาะให้การพักผ่อนนะจะได้กลับบ้านนะฮะถ้างั้นท้ายๆมีอะไรจะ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 ฝากไหมหรือว่าอะไรไหม
ครับผม ครับ ครับ ครับขอฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูช่องผมนะครับ
ครับ
ก็ฝากช่องด้วยละกันเนาะ
ครับผม
ถ้าสงสัยยังไงก็ช่อง YouTube อะพิมพ์คนกาฬสินธุ์อรัญพุทธแร่เข้าไปดูในช่อง YouTube นะครับ
อืม
นะ จะได้เห็นคลิปผมคนติดตามหนึ่งแสนกว่าเนาะ
อ่ะ
ประมาณนี้แหละ
คำคมความรักท้ายๆสุดเลย ขอมิแถม
รักสาวต้องจีบไว้เล่น ถ้ารักเป็นแฟนจะต้องแต่งงานเฮ้
นี่
ย
ช่วงไปขอบคุณครับนะฮะสวัสดีครับไปเลยครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ ขอบคุณบ๊าย
มา
ครับครับครับ
บายครับผม
ไปส่งไปส่งไหมไปส่งไหม
ฮะ
มาส่งไหม
เออส่งไงให้ผมส่งเหรอ
อ้าว
ส่งไหมส่งไหม
มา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 ให้อันนี้มาส่งมา
เอามามา เอาส่งก็ส่งอ่ะ
ให้นั้นมาส่งมาล่ำลาในอันเนี่ยล่ำลาในอันเนี่ยมาทอง
ครับผม
ล่ำลาล่ำลาเนี่ย
ได้เข้ากรุงเทพเลยนะวันนี้ครับ
แล้วครับสิของเทพแล้วไปทำอะไรต่อแล้วครับพี่ทีนี้
ดีใจหลายแม่นครับ
อ่ะ
เออ
ก็จะเข้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อนะครับ
บ่เฮ็ดงานหยังเนาะครับ
แม่น โอ้ยอันนี้ก็
เฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดงาน
เออ
ว่าง่ายงานโซลาร์เซลล์เป็น
บ่ครับ
เอ่อเป็นลูกน้องลูกจ้างเขานั่นแหละ
อืม
อืม
อ๋อบ่ครับ
เจ้านายเขาก็มอบงานมาให้เราเราก็
มา
ครับ
ไปตามหน้าที่
ครับผม
ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาครับ ลาไปแล้วครับพี่ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับครับครับ ครับ
ครับ
ว่างๆก็มาเล่นด้วยกันใหม่เนาะ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณคร
ครับ ครับ
ครับ
ับ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย